ยังอยู่กับ part คำศัพท์นะครับของ J-test เป็น FG Level นะครับ มาต่อข้อ ยี่สิบเอ็ด กันเลย早速始めます部屋が暗いですนะหาความหมายนะที่ใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ ห้องมัน暗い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 明るいมีเพลงนี้ด้วยนะครับ暗いแปลว่ามืด เรามองไม่ออกเลยว่าใครเป็นใครนะครับ ความจริงคันจิถ้าอัพไปอีกเลเวลหนึ่งนะครับ ก็จะไม่ยากนะ เป็น เอ็น สี่ นะครับ ก็มีดวงอาทิตย์นะครับ บวกกับตัวนี้ อันนี้ตัวเดียวเนี่ยนะครับ แปลว่าเสียง ยืนอยู่บนดวงอาทิตย์จำง่ายๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องลงอะไรลึก ยืนอยู่บนดวงอาทิตย์ก่อให้เกิดเสียงนะครับ ทีนี้เอามารวมกัน เสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้นะครับ ก็ดวงอาทิตย์ก็มีสองดวงไม่ได้เหมือนกัน เป็นสมการนะครับ ตัดทิ้งนะครับ ก็เหลือยืนเดียวดายในห้องมืด โดดเดี่ยวเดียวดายในห้องมืด คุไร ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลย คุไร คุไรนะครับ ใครอ่ะ มืดไปหมด มองไม่เห็นนะครับ คุไรมืด ก็ตรงข้ามกับอะไร สว่างนะครับ ดวงอาทิตย์บวกกับดวงจันทร์ เพราะว่าทั้งคู่ให้แสงสว่างนะครับอาคาลุยเติมลุย อาคาลุยสว่างนะครับ สว่างกระจ่างสดใสนะครับ เป็นคนร่าเริงแจ่มใสก็ได้ ออนยูมิอ่านว่าเม ยุคสมัยที่รุ่งเรือง เมอิจินะครับ อันนี้อ่านว่าอัน อันชิสึ อันชิสึห้องมืดนะครับ เอาไปล้างฟิล์มอะไรแบบนี้ห้องมืดนะ เพราะฉะนั้นตรงข้ามกับคุไรก็คือเขาให้รูปปฏิเสธมาหมดเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นต้องเป็นคำที่ตรงข้ามกันแล้วใส่รูปปฏิเสธ มืดก็เท่ากับไม่สว่างนั่นเองอาคาลุคุไน adjective อี ผันที่อีนะครับ เพราะฉะนั้นตอบซัมบัง ฮิโรคุไนมาจากฮิโรยแปลว่ากว้าง ฮิโรชิมะ จังหวัดฮิโรชิมะใช่ไหมครับ ฮิโรยเฮะห้องกว้างๆ โอคีนี่ได้ต้องได้อยู่แล้วนะครับ โอคีเติมคีใหญ่เห็นไหม อันนี้คน คนกลางมือออกมาใหญ่ๆนะครับ โอคีตัวนี้ basic อยู่แล้วต้องได้นะฮะอันนี้ไม่อ่านว่าได โอคีเป็นโอสองตัวเนาะ double O นะฮะ ได ไดกะกุ มหาวิทยาลัย อ่านว่าไดหรือไทยก็ได้นะครับ ไทเซ็ตสึสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญก็ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ยาซึกุไนไม่ถูก ยาซุยแปลว่าถูกนะครับ หลังคาร้านผู้หญิงชอบของถูกนี่ยาซุยนะครับ เราลืมฮิโร่ไปนิดนึงอ่ะฮิโร่ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นหลังคาผ้าใบ เอาจมูกมาดันให้มันกว้างขึ้น เอาตัวนี้มาดันให้มันกว้างขึ้น มันก็จะเป็นฮิโร่กว้าง ถ้าอยู่ระดับนี้ไม่เป็นไรนะครับคันจิบางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ระดับนี้เราเรียนแถมๆไปบางตัวมันง่ายเนาะ ต่อไปข้อยี่สิบสองนะครับอิมา อ่านว่าอะไร คุจิฮั่งแปลว่าอะไรครับอันนี้เซข้อเซนเซว่าข้อนี้ง่ายนะครับคุจิฮั่งเก้าโมงครึ่งนะครับหั่งแปลว่าหั่น หั่งแปลว่าหั่นนะครับ หั่งแปลว่าครึ่งหั่นครึ่งนั่นเองหั่งเนาะนาคาบะแปลว่าครึ่งนะครับหั่งหั่นหั่งหั่นคุจิหั่งเก้าโมงครึ่งก็ตอบย่อมบัง อันนี้คุจิใช่ไหม อันนี้ก็ต้องเป็นฮัจจิจิหั่งก็ต้องเป็นเลขแปดนะครับคุจิจูโกฟุนเก้าโมงสิบห้าเวลาอ่านเวลานะครับอันนี้เขาไม่ได้เล่นในเรื่องของ ก่อนหน้านั้นกี่โมงหลังจากนั้นกี่โมงเลยธรรมดาอ่านเวลาธรรมดาเลยนะครับที่เปลี่ยนก็มีสี่ เจ็ด เก้า เนาะ โยจิชิชิจิคุจินะครับนันจิเดสกะ ก็ไปทบทวนเอาเองนะครับในเรื่องของนาทีด้วยนะครับ ข้อยี่สิบห้านะครับเคซะจิกาเทสึนิโนริมาชิตะ โนริมัส ถือโนริสาลายขึ้นสอนไปแล้วนะครับขึ้นก็เป็นการเข้าเข้าไปในยานพาหนะต้องดูด้วยนะว่าเข้านี้เปล่านะฮะ ก็ใช้นี้เข้านี่เข้านี่เข้านี้นะครับออกโอผ่านก็โอ แต่ถ้าขึ้นสถานีอะไร เป็นโตเกียวเอกิเป็นโตเกียวเอกิโตเกียวเอกิ เดะอันนี้บอกสถานที่ที่ขึ้นเห็นไหมขึ้นสถานีนี้นะครับลงที่หน้า โรงเรียนอ่ะกักโคเดโอริมัสแบบนี้นะครับ อันนี้เขาขึ้นอะไรอ่ะ ชิคาเทสึ ชิกะแปลว่าใต้ดิน ถ้าเรียนตัววันเสาร์ใช่ไหมครับ ต้นไม้งอกขึ้นมาจากดินต้นไม้งอกขึ้นมาจากดินติดใบนิดนึงนะครับต้นไม้งอกขึ้นมาจากดินมีส่วนประกอบของดินเห็นไหมครับนี่คือพื้นดิน คะก็คือชิตะข้างใต้เพราะถ้าเป็นแบบนี้ก็คืออุเอะใช่ไหมข้างบน ชิตะนะครับอุเอะชิตะอุเอะชิตะ ใต้ดินชิกะคือใต้ดินนะครับเทสึ มีส่วนประกอบของอะไรรู้ไว้ใช่ว่านะครับมีส่วนประกอบของ โอคาเนะหรือคินก็คือทองนั่นเองนะครับ วันอะไร คินโยบิวันศุกร์เห็นไหมตัวนี้ก็ได้หมดแล้วเนี่ยโดโยบิวันเสาร์อย่างนี้นะครับ ไปท่องเอาเองบวกกับตัวนี้ครับ มีส่วนประกอบของลูกธนู นะครับอันนี้คือลูกศรนะครับลูกศร มีหัวลูกศรใช่ไหมเวลายิงลูกศรนะครับมันจะมีลูกศรกับคันธนูเนี่ยที่เป็นส่วนประกอบของคันจิเยอะๆทีนี้ลูกศรนี่เป็นยังไงครับ อุ๊ยมีเสี้ยนพุ่งเข้าไปอันนี้เสียละใช้ไม่ได้สูญเสียนะครับอุชิเนาสูญเสียใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ทองที่สูญเสียแร่ธาตุไปหนึ่งอันทองที่สูญเสียแร่ธาตุไปหนึ่งอัน มันก็ไม่ใช่ทองสิ เคมีสูตรทางเคมีมันหายไปอ่ะมันก็เลยกลายเป็นเทสึนะครับ ก็คือเหล็กนั่นเอง เหล็กที่อยู่ใต้ดิน เหล็กที่วิ่งอยู่ใต้ดินก็คืออะไรฮะ รถไฟฟ้าใต้ดิน ถ้ารถไฟฟ้าธรรมดาเขาเรียกเดนชะใช่ไหมครับชิกาเทสึเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เป็น metro นั่นเอง เป็น subway นะครับ เทสึนะ เทสึโนะออนนะเออเป็นหญิงเหล็ก หญิงเหล็ก เขาใช้คำนี้นะครับ เหมือนภาษาไทยเลย เทสึโนะออนนะ หญิงแกร่งนะครับ ทีนี้ข้อนี้ไม่ได้เล่นการขึ้นรถไฟแต่อย่างใดนะครับ เขาเล่นคำนี้ก็คือเคสะเช้านี้เซนเซออกทะเลไปไกลมาก เคสะเช้านี้ครับผม อันไหนตรงกับเช้าครับผม เช้านี้ก็เกิดวันไหน วันนี้ใช่ไหม เคียวหรือคิโน เราตัดข้างหน้าก่อน เคียวหรือคิโน ก็ต้องเป็นเคียวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเหลือสามกับสี่ มันมีวิธีตัดแบบนี้นะฮะ เรามั่นใจอันไหนเราตัดอันนั้นก่อนนะครับ เฮ้ย มั่นใจอันหน้า มั่นใจอันหลัง เราไม่มั่นใจคิโน ไม่มั่นใจเคียว เราก็ไปดูอาสะกับโยรุก่อนนะครับ อาสะ โอ้ยท่องมาได้อยู่แล้วนะฮะ อาสะ อาสะฮิรุบัง อาสะฮิรุบัง อาสะโกหัง ฮิรุโกหัง บังโกหัง อาสะแปลว่าเช้านะครับ ตื่นเช้าเช้าสิยังเห็นดวงอาทิตย์แบบสิบเต็มสิบ อันนี้แปลว่าเช้า แบบตื่นเช้ามาเร็วนะครับ หายายตัวนี้ แล้วก็ยังเห็นดวงจันทร์ขึ้นอยู่นะ อ่า ใช่ไหม อาสะนะครับ เช้านี้แสดงว่าเป็นเช้าของวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอบซ้ำบัง โยรุแปลว่าอะไร กลางคืน กลางคืนเนี่ยเดี๋ยวน้ำค้างตกแล้วใส่หมวกนิดนึงนะครับ แล้วอย่าเดินคนเดียวล่ะ นี่ ต้องมีเพื่อนย่อลงย่อลงด้วย อันนี้เป็นคนนะครับ นี่มีส่วนประกอบของตัวย่อลง ย่อลง อะไรมันย่อลงล่ะ ก็ดวงอาทิตย์มันย่อลงไปแล้วนะครับ มันก็จะมืดเป็นกลางคืนนั่นเองนะฮะ อันนี้เหมือนแบบคนแล้วย่อขา สายย่อ สายย่อลงไปนะครับ คือบางตัวก็ไม่ได้มีที่มาแบบนั้นจริงๆนะครับ แต่เซอยากจะให้จำได้แค่นั้นเองนะฮะ โยรุกลางคืน โอเค อันนี้ก็ตัดทิ้งนะครับ เพราะว่าเช้านี้นะครับ เช้านี้ เช้าวันนี้ เคสะ โอเค นี่คือ part คำศัพท์นะครับของ J-test เจอกัน อี พี หน้าครับผมこれで終わりましょう。お疲れ様でした。